มาร์ค ทำไมจานนายไม่มีผักเลยอ่ะ
เราไม่ชอบกินผักอ่ะเลยไม่ตักมา
นายต้องหัดกินผักบ้างนะ
เราไม่ชอบอ่ะ มันขม
เราว่ามันไม่ขมนะ พรุ่งนี้ลองกินดูสิ มาร์ค วันนี้นายลองกินผักสิ
ก็ได้ ฉันจะลองกินดู
เป็นไง อร่อยไหม
โอ้โห อร่อยจัง วันนี้มีเติมอีกไหม
มีสิมาร์ค ไปเติมเลย
ผักเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างหรอ
ผักมีวิตามินต่างๆหลายชนิด ทำให้ไม่เจ็บป่วยได้ง่าย ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังรายละเอียดกัน
ประโยชน์ของผักมีสารอาหารและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายมากมาย หลายชนิดดังนั้นที่คุณไม่รับประทานผัก ร่างกายของคุณจึงไม่แข็งแรงและมีปัญหาสุขภาพบ่อยๆ เพราะผักอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ ประโยชน์ของผักช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย ประโยชน์ที่เราเห็นได้ชัดที่สุดที่ใครๆก็พูดถึงก็คือการช่วยระบบขับถ่ายของเรานั้นทำงานได้อย่างเป็นปกตินั่นเอง 3 ประโยชน์ของผัก ช่วยบำรุงสายตา และฟอกเลือด และรักษาโรคต่างๆได้ เช่น มะเร็ง เป็นพวกไข้หวัดต่างๆ ครับผม
นายเข้าใจแล้วนะมาร์ค
เข้าใจแล้วต่อไปนี้ฉันจะกินผัก